วันนี้ผมจะอดนอน 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะสำรวจทุกซอกทุกมุมของกรุงเทพมหานคร โดยการเดินทางของผมจะเป็นแบบ non sleep หรือไม่มีการนอนพักผ่อนตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ซึ่งผมจะเริ่มเดินทางจากกำแพงอาร์ตไปยังกำแพงวัด และไปจบที่กำแพงรั้ว แต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนว่า
ถ้าเราเดินทางด้วยรถส่วนตัวของเราก็อาจจะง่ายเกินไปใช่ไหม เราก็จะไปกับ สภาพแย่มาก ดู
หลังจากโคลงเคลงอยู่บนรถเมล์สายซิ่งมาสักพัก ผมก็ต้องแบกสกูตเตอร์น้ำหนัก 20 กิโลขึ้นไปบน BTS พอผมขึ้นมาถึง ผมก็นึกขึ้นได้ว่า BTS มันมี และสถานีต่อไปก็คือ
สะพานตากสิน Next station สะพานตากสิน
จากนั้นผมก็ได้ขี่สกูตเตอร์มาถึง checkpoint แรก นั่นก็คือกำแพงอาร์ต เดินมาสักพักผมก็ได้มาเจอกับไอดอลวัยเด็กของผม พี่ตูนบอดี้สแลม อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันนี้มันวิ่งแบบ Subway Surf
ส่วนตัวนี้ก็ คุ้นๆมันเหมือนตัวอะไรนะ รู้แล้วเหมือนอันนี้ครับ อภิชาติฟาร์ม สำหรับที่มาที่ไปของถนนสายนี้ผมก็จะขอพูดสั้นๆแล้วกัน
และสาเหตุที่ถนนสายนี้ถูกสร้างขึ้นมา เพราะสมัยนั้นตรงนี้ยังไม่มีถนน สมัยร.4 เนี่ย มีชาวต่างชาติเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะ กลุ่มกงสุลเลยได้ขอยื่นเรื่องเพื่อให้สร้างถนนสำหรับการสัญจรไปมา และต่อมาผมก็ได้ไปเดินเล่นในละแวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาคารไปรษณีย์ สตรีทอาร์ต กำแพงเซรามิก และห้องมืด
ห้อง ตอนนี้เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ในห้องน้ำครับ
หลังจากปลดมนต์ดำในห้องมืดเสร็จ ระหว่างทางผมก็ไปเจอกับรถที่น่ารักที่สุดในโลกของผม
เพื่อนดูรถคันนี้ดิ มันนั่งได้กี่คนเนี่ย
พอมาดูใกล้ๆผมถึงกับดีใจจนพูดไม่ออก เพราะผมสูงกว่ารถคันนี้ แต่ผมไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นที่จะมายืนเฉยๆและยิ้มอยู่คนเดียว เพราะผมต้องไปที่ต่อไป แต่พอไปถึงผมก็
ตรงนี้คนไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปลอมตัวเป็นคนต่างชาติแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ แก้เขินหน่อย Guys, I've just sneaked onto a tuk-tuk. Its design is very unique and also its sound.
ทันใดนั้นสายตาของผมก็ได้เหลือบไปเห็นกับเก้าอี้ที่วินเทจที่สุด
It have mushroom, bro. But I know exactly there's something new. See? Because the smell is so fresh. <sighs> Sorry.
และข้างๆกันมันก็มีเก้าอี้สปริงที่ดูไปดูมาแล้วมันก็น่าจะเด้งดึง
ผมคิดว่ามันคือสปริง เจ็บก้นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงมุมยอดฮิตของตลาดน้อยกันแล้วนะครับผม แล้วก็ผมสังเกตเห็นบางอย่างนะครับ เนี่ยเขียนอยู่เต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ร้านเขาปิดหรือยังนะฮะ เพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยตอบทีเพราะผมอยากกินช็อกโกแลตมาก
ถ่ายรูปสักพักผมก็บังเอิญเจอกับเบนเพื่อนสนิทของผมเองอะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่เบนดันมากับเจสสิก้าสาวผมบลอนด์ที่ชอบบูลลี่ผมสมัยอยู่ high school
Hi.
เมื่อบอกลากับเพื่อนๆผมเสร็จผมก็ได้เดินทางมาอย่างเส้นทางลับที่จะทำให้ผมได้เก็บรูปแบบนี้ แบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดู ถ่ายไปถ่ายมาผมก็ลืมไปว่าผมยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนี่หว่า
เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ แต่ดูท้องฟ้าดิ My gosh ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เยาวราชเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ฝนตก ใช่ครับมันเปียกสกูตเตอร์ของผมก็ขี่ไม่ได้ร้านค้าส่วนมากก็ยังไม่เปิดแต่โชคยังใจดีกับผมเพราะร้านขาหมูในตำนานเปิดอยู่กินข้าวเสร็จแล้วผมก็ไม่ลืมที่จะไปกินของหวานที่ฮิตที่สุดในละแวกนั้นนั่นก็คือกะลอจีกะลอจีกะลอจีอะไรวะ
ลองชิมดู ไม่ลองไม่รู้
พอออกมาจากเยาวราชได้สักแป๊บผมก็ชำเลืองไปเห็นแบตเตอรี่ของผมที่มันกำลังจะหมดทำให้ผมต้องแวะไปชาร์จแบตก่อนที่ท่ามหาราชแต่หาที่ชาร์จยังไงก็หาไม่เจอจนผมไปเจอกับ เสียงของน้องๆแบดบอยถือเป็นโชคดีของผมมากๆเพราะเมื่อผมได้ตามเสียงนั้นไปผมก็ได้ไปเจอกับร้านเฉาก๊วยนมสดและพี่เขาก็ใจดีให้เราชาร์จแบตสกูตเตอร์ด้วยระหว่างรอให้แบตเต็มผมก็ได้ไปเดินฆ่าเวลาที่วัดพระแก้วแต่พอมาถึงก็ต้องตกใจกับกฎของที่นี่เพราะมันเข้มงวดมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงห้ามใส่ขาสั้นเลยเข่าและผู้ชายห้ามใส่กระโปรงขายาวล้อเล่นและพอเข้ามาผมก็สตันกับความสวยงามของสถาปัตยกรรมตั้งแต่กำแพงที่ฉาบได้อย่างเรียบเนียนหลังคาที่แวววาววิบวับอย่างกับเพชรเจดีย์ที่มีสีเหลืองไข่นวลตาไปจนถึงคอมแบทของเหล่าทหารผู้กล้าที่โคตรจะเงาและนอกจากนั้นยังได้ฝึกภาษาจากพี่ๆชาวต่างชาติ
เมื่อกี้ตอนเราไปถ่ายข้างในเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกให้เราถอดไมค์ออกนะครับผมอาจจะไม่อยากให้ได้ยินเสียงที่คมชัดนะครับ และถ้าถามว่าวัดพระแก้วสำคัญยังไง วัดพระแก้วเป็นวัดหลวงถูกสร้างขึ้นเนี่ยในปี 2325 นะครับหรือว่าประมาณ 240 ปีที่แล้ว
และตอนที่ผมพูดประวัติอยู่นั้นก็ได้มีกองถ่ายกรูเข้ามาหาผม
ตอนนี้ผมก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมถ่ายทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถเข็นอยู่หน้าเราแล้วนะ ย้ายที่ดีกว่า
ผมเลยตัดสินใจเดินออกมาจากตรงนั้นแต่ก็ดันมีพี่ตำรวจขี่รถเข้ามาหาผม
ตรงนี้เหรอครับ อันนี้ผมคนละอันกันครับ ผมมาถ่ายเล่นๆเฉยๆ ผมบอกแล้วครับว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานไปแล้วนะครับ ตอนกลางคืนผมว่าสวยมากเลยนะ
หลังจากนั้นผมก็เดินไปสำรวจอีกแป๊บหนึ่งจนได้รู้ว่า
อ๋อแล้วก็มุมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมองเห็นถนนพระราม 8 ได้เลย โอเคครับ เราก็ออกมาจากจุดชุลมุนแล้วนะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปท่ามหาราชกันก่อน และถ้าเพื่อนๆสงสัยนะว่าคนแถวนี้ถ้าเขาจะมาเขาจะทำอะไรกัน สิ่งที่ฮิตที่สุดเลยครับที่เขาจะทำก็คือท่ามอาหาร แล้วนอกจากท่ามอาหารเขาก็ยังท่ามไอติมตก เพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้ ผมเลยรู้ว่าอาคารแถวนี้นี่เขาเจ๋งมากๆนะและเขาก็รวยมากๆด้วยนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะอะไร เห็นไหมฮะอาคารนวมินทรบพิตร84 พรรษา คือเขาต้องเปลี่ยนป้ายไฟพรรษาทุกปีเลยใช่ไหม
และที่ต่อไปที่ผมจะแวะคือสะพานพระราม 8 แต่พอมาถึงผมถึงกับใจหาย
ผมขี่มาคู่ขนานกับตำรวจเลยเว้ย เวลาผมเจอตำรวจเนี่ยผมลกๆยังไงไม่รู้ ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะมาจับคนจรจัดหรือเปล่า แต่สิ่งที่เห็นมันคือแบบพี่เขามาถ่ายรูปทุกคน มากัน2คนแล้วก็ถ่ายรูปไว้กัน ผมก็นึกถึงเพลงนี้เลยครับเพื่อนๆ มันคงเป็นความรัก
ขอพักลูกคอแล้วนั่งกินไข่ปิ้งสักแป๊บครับ จากนั้นผมก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่สำคัญที่สุดของปวงชนชาวไทย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่แท้ไทยเทียมน้อง
แท้หรือเทียมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือผมนะหิวของแท้ เลยขอแวะมาฝากท้องที่
ใบเตย ผมก็ว่าทำไมคนมันน้อยๆแปลกๆ ร้านเขาปิดแล้วนะ ไป
ที่ต่อไปถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยู่คู่กับกรุงเทพมาอย่างยาวนาน
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในอดีตเนี่ยเสาชิงช้าเขามีไว้ทำอะไร เขามีไว้ทำพิธีกรรมโล้ชิงช้านะครับ เขาก็จะใส่เครื่องเทศ ใส่พริกไทย ใส่อบเชย
เขาจะเอาเชือกมาผูกตรงคานของเสาชิงช้า และห้อยท่อนไม้ลงมา หลังจากนั้นก็มีคนขึ้นไปแกว่งตัวเองกับท่อนไม้ แต่เนื่องจากมีคนตายเป็นจำนวนมากกับพิธีกรรมนี้ เขาเลยต้องออกกฎยกเลิกไป และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะไปแก้มือที่เยาวราช
ใช่ครับเยาวราช ผมเจอร้านอะไรไม่รู้แต่คนเยอะมากเลยเพื่อนๆ คนเยอะขนาดนั้น ผมคนนึงแหละ ไม่มีทางที่จะสามไม้ครับ
เอ็นชื่ออะไรคะ
ชาหมิงครับ น้ำจิ้มอร่อย จืดสนิท
พอกินเสร็จแล้วผมก็ได้ไปเจอกับพี่แพทริกเปิดหมวกอยู่
ดีครับ และแล้วเราก็มาถึงนะครับ ดินแดนที่เหมือนจะใกล้ แต่ก็ไกลแสนไกลถ้าขี่สกูตเตอร์ไปครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้างนะฮะ อย่างแรกที่เหลืออยู่นะฮะ PS5 นะครับ
เรือ Going Merry แผนที่ล่าสมบัติวันพีซ ประวัติศาสตร์ของมังกี้ดีลูฟี่ แต่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็ยังไม่เท่าห่วงใยที่เรามีให้เธอหรอก ห่วงใยบ้าอะไร กูเป็นทีมงานบ้านผีสิง
เมื่อกี้ยามก็เพิ่งจะเดินเข้ามาไล่บอกว่ายังไม่กลับอีกหรอ นี่ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องกลับกันแล้ว แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลย ตอนนี้ก็คือเราจะทำยังไงกับแบตเตอรี่ดี ผมว่าผมอาจจะต้องไปหาที่ชาร์จก่อนแล้วไม่งั้นน่าจะไม่รอดนะครับ
นี่คือการตะลุยแบบ non sleep ซึ่งแปลว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม ผมก็จะไม่มีทางไป
เดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จแบต ขอไปคลิปสักแป๊บนึง
2 hours later.
เดี๋ยวเรานะครับจะไปสยามกันต่อเลยแล้วกันดีนะที่ขายังไม่แหง ไปแล้ว ไปแต่ต้องหยิบกล้องก่อน
หลังจากที่ผมมาถึงมันเงียบยังกับป่าช้าเลยครับเพื่อนๆ และด้วยความที่มันเช้ามากๆทำให้ถนนมันโล่ง ผมเลยได้มีโอกาสไป test drive แรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ยิงตรงมาอย่าง2ล้อ ถึงขั้นที่ผมสามารถไปยังอีกที่ภายใน 3 วินาที แต่สุดท้ายก็ต้องโดนสกัดโดยเจ้าหน้าที่ เพราะเขาไม่ให้ขี่ตรงทางวิ่ง ผมเลยทำได้แค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้ว act เป็นคนจีนอัปเดต Daily Vlog
And as you can see, I'm just sitting here watching them exercise. I'm just so proud of my big bellies. Yeah. So let's see what else they have.
ที่นี่มีทั้งคนเต้นแอโรบิก คนวิ่ง คนเดิน และทันใดนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมเคยมาที่นี่แล้วนี่หว่า ซึ่งจุดที่พีคที่สุดของที่นี่คือ และในที่สุดผมก็ทำสำเร็จครับ ผมก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า
Subscribe. Thank you.